ท่านต่อไปท่าน Sakon Soontornvanichkit ครับเชิญครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพผม Sakon Soontornvanichkit ผู้แทนราษฎรจังหวัดปทุมธานีเขต 4 จากพรรคประชาชนในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับ ท่านประธานครับวันนี้ผมขอมีส่วนร่วมในการอภิปรายความตกลงว่าด้วยกรอบข้อบังคับด้านความปลอดภัยอาหารอาเซียนครับ ท่านประธานครับความตกลงฉบับนี้เป็นเอกสารที่กำหนดพันธกรณีของสมาชิกรัฐสมาชิกเกี่ยวกับมาตรฐานความปลอดภัยของอาหารทั้งอาหารคนและอาหารสัตว์ ผมจึงอยากให้รัฐบาลไทยครับศึกษาผลกระทบต่อความปลอดภัยของอาหารและของผู้บริโภคในการปรับมาตรฐานและกฎระเบียบด้านความปลอดภัยใน ความปลอดภัยอาหารในประเทศสมาชิกอาเซียน มีจุดมุ่งหมายเพื่ออำนวยความสะดวกทางการค้าและสร้างความเชื่อมั่น ให้กับผู้บริโภคอย่างไรก็ตามครับผมหวังว่ารัฐบาลจะต้องตรวจสอบอย่างรอบคอบว่าการดำเนินการตามข้อตกลงดังกล่าวจะส่งผลกระทบอย่างไรต่อการค้า อาหารการเข้าถึงตลาดของผู้ประกอบการในประเทศและความปลอดภัยของผู้บริโภคครับ ในด้านการค้าครับผมหวังว่าการกำหนดมาตรฐานความปลอดภัยในอาหารของประเทศสมาชิกอาเซียนจะช่วยลดอุปสรรคทางการค้าและส่งเสริมการเคลื่อนย้ายสินค้าอาหารบางอย่างอย่างเสรีครับแต่ต้องไม่ละเลยผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับผู้ผลิตรายย่อยและเกษตรกรในท้องถิ่นซึ่งเป็นผู้ผลิตอาหาร ในข้อ 2 ได้กำหนดนิยามในวงเล็บดีกำหนดว่าความปลอดภัยในอาหารหมายถึงการทำให้เชื่อมั่นว่าอาหารจะไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้บริโภคเมื่อนำอาหารมาวงเล็บ1จัดเตรียมครับ ซึ่งอาจทำให้ผู้ผลิตรายย่อยและเกษตรกรในท้องถิ่นอาจต้องเผชิญการปรับตัวให้เข้ากับมาตรฐานใหม่ รัฐบาลได้มีแนวทางช่วยเหลือให้ความรู้ถึงมาตรฐานความปลอดภัยกับผู้ผลิตรายย่อยต้องปฏิบัติตามแล้วหรือยัง ตรงนี้รัฐบาลอาจจะต้องไปทำการบ้านถึงผลกระทบทางเศรษฐกิจของผู้ประกอบการรายย่อยเหล่านี้ครับท่านประธาน ในด้านการเข้าถึงตลาดครับ รัฐบาลต้องตรวจสอบว่ามาตรฐานใหม่นี้เปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการทุกระดับสามารถเข้าถึงตลาดในภูมิภาคอย่างเท่าเทียมกันหรือไม่ หรือว่ามีเพียงผู้ประกอบการรายใหญ่เท่านั้นที่ได้รับประโยชน์ในขณะที่ผู้ประกอบการรายย่อยถูกทิ้งขว้างไว้ข้างหลัง ที่สำคัญที่สุด คือความปลอดภัยของผู้บริโภค เราต้องมั่นใจว่ามาตรฐานไม่ได้ลดทอนระดับความปลอดภัยของอาหารแต่เป็นการยกระดับการคุ้มครองสุขภาพของประชาชนทุกคนในประเทศให้สูงขึ้นครับ ในด้านผลกระทบต่อวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ SME ซึ่ง SME นับเป็นส่วนสำคัญของเศรษฐกิจในภูมิภาคอาเซียน SME มีบทบาทสำคัญในการผลิตและจำหน่ายอาหารครับ แต่ SME มักเผชิญกับข้อจำกัดด้านทรัพยากรและความรู้ในการปฏิบัติตามมาตรฐานความปลอดภัยอาหารที่ซับซ้อน รัฐบาลครับจึงต้องให้ความสนใจในผลกระทบ ของความตกลงต่อ SME ในภาคอาหารมากขึ้นครับ และรัฐบาลอาจต้องสนับสนุน SME เพื่อปรับปรุงความปลอดภัยอาหาร โดยรัฐบาลอาจช่วยเหลือด้านการฝึกอบรม การให้คำปรึกษา หรือการเข้าถึงเทคโนโลยีและเงินทุนสำหรับ SME ที่ต้องใช้เงินทุนในการปรับมาตรฐานความปลอดภัยอาหารใหม่ โดยภาครัฐและภาคเอกชนต้องร่วมมือกัน เพื่อให้ความช่วยเหลือที่จำเป็นแก่ SME ให้สามารถปฏิบัติตามมาตรฐานใหม่และแข่งขันได้อย่างเป็นธรรมครับ ที่สำคัญครับ รัฐบาลอาจต้องมีระบบการตรวจสอบย้อนกลับ และการเฝ้าระวังอาหารที่มีประสิทธิภาพ ในการสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภค และป้องกันการแพร่กระจายของอาหารที่มีความเสี่ยงด้านความปลอดภัย ต้องสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลและประสบการณ์ระหว่างประเทศสมาชิก เพื่อให้การพัฒนาระบบตรวจสอบย้อนกลับ และการเฝ้าระวังอาหารมีประสิทธิภาพครับ จากที่ผมได้อภิปรายมาข้างต้นนะครับ ผมหวังว่ารัฐบาลจะศึกษาผลกระทบของข้อตกลงนี้อย่างละเอียด และดำเนินมาตรการสนับสนุนที่จำเป็น เพื่อให้การปรับมาตรฐานความปลอดภัยอาหารนี้ส่งผลดีทั้งด้านการค้าการลงทุน การคุ้มครองผู้ประกอบการรายย่อย และคุ้มครองผู้บริโภคในประเทศและในภูมิภาคอาเซียน ให้มีความปลอดภัยทางอาหารมากยิ่งขึ้นครับ จึงขอเสนอแนะในส่วนที่ผมอภิปรายให้รัฐบาลไปศึกษาเพิ่มเติมครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ